ไอ้นี่มันก็ซับซ้อนไปอีกนะ เป็น convolution ตอนแรกที่ผมบอกไปเนี่ยเป็น transformer เนาะที่แบบ solve sequence to sequence อันนี้ convolution ก็ยังยากอยู่ เรามาเริ่มตัวที่มันง่ายที่สุดนะครับ หรือว่าเป็นตัวพื้นฐานที่สุดเลยเนี่ย ซึ่งตอนแรกเนี่ยนักวิจัยนะ หรือที่ผมบอกอะควันหลงฟิสิกส์โนเบลปีนี้ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละเนาะ แต่จริงๆจริงๆเขา contribution ของเขาคือ backpropagation algorithm นะ ไป train neural network ประเภทหนึ่งอะแหละ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของตัวที่มันเป็นพื้นฐานเนี่ยครับเขาเรียก MLP นะ MLP หรือ Multi Layer Perceptron นะ ง่ายมากเลย ซึ่งเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็น mathematical model เหมือนกับเขาอยากจะใช้คณิตศาสตร์ในการมาจับว่าสมองเราเนี่ยมันทำงานยังไงเนาะสมองคนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ มันจะมีไอ้ตรง node ตรงเนี้ยนะ ที่เขาเรียกว่า neuron เนาะในหัวเราในหัวผมเนี่ยก็มีอยู่นะ อาจจะเยอะจะน้อยก็ว่ากันไป <laughs> นะครับ และไอ้เส้น neuron ที่เขาติดกันเนี่ย มันก็คือ link information ถูกไหมลองคิดดูนะครับ neuron เราก็บางที neuron ในหัวเราเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนนะครับ neuron อีกตัวหนึ่งเรื่องแบบเก็บข้อมูลเรื่องอะไรเดียเราสนใจชอบดูคลิปแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วมันก็ลิงก์เรื่องเรียนกับเรื่องคลิปที่เราอยากดูอาจจะมาเลย node อันนี้ก็อะไรอาจจะเป็น channel ไหนที่เราชอบดูอยากเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษไงผมก็พูดมั่วไปเรื่อยนะ MLP มันก็คือมี multiple layer ไงของ neuron เห็นไหม layer 1 layer 2 layer 3เนาะถ้าเกิดว่า neuron มัน connect กันแบบ freely อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีนะคนที่เขาคิดแบบนั้นน่ะแต่ว่ามันก็จะเป็นกราฟเป็นอะไรไปเนาะมันก็จะยาก แต่ถ้าเป็น stack of layer อย่างเงี้ยหรือการเอา layer มาซ้อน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 กันเนี่ยมันก็ง่ายกว่านะครับในเชิงของเรียก computer programming อะไรอย่างงี้ด้วย ฉะนั้นแต่ละ neuron เนี่ยเพื่อความง่ายก็เลย connect กันแบบอย่างสมบูรณ์เลย จากซ้ายไปขวานะแบบ fully connected กันเลย ก็คือถ่ายทอด information แบบจาก input เนี้ยก็ถ่ายทอด information ไปที่ทุกๆ neuron ใน hidden layer ต่อไปนะครับ ก็มานี้นี้ถูกมาแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยทำไปกับทุก input layer นะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็วนไปวนไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยทีนี้การสื่อสารข้อมูลระหว่าง neuron เนี่ยเขาเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะสมมุติ input แรกผมเป็น x 0ละกัน สมมุตินะ อันนี้ผม notation ผมก็ทำใหม่นะ แล้วมันก็มี 4 เส้นเนาะตรงเนี้ยเป็น w 0 w 1 w 2 w 3นะครับ สมมุติยังไม่ต้องดูภาพทางขวาก็ได้นะ การถ่ายทอด information เนี่ยมันก็จะเป็น linear combination ไป ถามว่าค่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ด้วยกัน ค่าตรงนี้นะ นี่ก็เป็น x 1 x 2ไปนะครับ วาดใหม่ดีกว่า x 0 x 1 x 2เนาะแล้วเอาค่าตรงนี้เป็น w 0 w 1 w 2ดีกว่าไอ้เส้นตรงเนี้ย อันนี้แค่ผม notation ใหม่เฉยถามว่าไอ้ค่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนาะมันก็จะเท่ากับ linear combination เนาะหรือใครภาษาใคร dot product ก็ได้ มันก็คือ x 0เนาะ w 0บวก x 1 w 1นะครับ บวก x 2 w 2เงี้ยทีนี้หนังสือมันก็ไงครับ dot product เนาะไอสัญลักษณ์ตรงเนี้ยมันก็คือที่ผมเขียนไปนั่นแหละเออหรือเขาจะเรียก linear transformation หรืออะไรก็ตาม ถ้าใครเขียนเป็นแบบ matrix อะอย่างเงี้ย w 0 w 1 w 2แล้วก็ x 0 x 1 x 2อะเออ ก็ได้นะ มันก็เป็น w ใหญ่ x x vector เงี้ยครับ ก็อย่างเงี้ย linear transformation โดย govern by ควบคุม by matrix w เงี้ย ทีนี้มันทำไมมันต้องมีตัว g ตรงนี้ด้วยเนาะ คือเรารู้แล้ว inj อะ get แล้วว่ามันเป็น linear transformation แต่ไอตัว g เนี่ยมาได้ยังไงนะครับ ตัว g เนี่ยเขาเรียกว่า activation function นะ เขียนอยู่ตรงนี้ activation function ซึ่งมันก็มักจะเป็น non linear non linear non linear โอเคทำไมมันต้องเป็น non linear ด้วยนะครับ ที่มันจำเป็นต้องเป็น non linear เนี่ย คุณลองคิดดูถ้าคุณการ stack ของคุณเนี่ย wx นะ แล้วคุณไป stack กับอีก layer หนึ่งโดยไม่ผ่าน non linear w prime เนี่ยสองตอนนี้มันก็รวมกันได้ถูกไหม matrix มันก็คูณกันแค่ link dimension ตอนคูณถูกไหมครับ ฉะนั้นมันก็เหมือนคุณเรียนรู้อะไรครับ แค่ matrix อันเดียวอะเออ ทีนี้มันก็อะไร มันทำให้ computation มันก็ไม่ efficient เนาะ เพราะสุดท้ายจริงๆ มันเหมือน layer เดียว แล้วมันก็ถูกแสดงให้เห็นเนาะว่ามันการไม่มี non linear เนี่ย มันทำให้เรียนแบบว่า complex relationship อะหรือถ้าใครอ่าน paper มันก็ชอบพูดว่า non linear structure อะไรอย่างเงี้ย เออ ไอ้พวกนั้นนะมันเกิดมาได้จาก หรือมันถูก achieve ได้จาก non การที่เรามี non linear activation นะครับ หรือไอ้หน้าตาของม้าลายหรืออะไรเงี้ยแมทที่น่าจะ describe มันก็ควรจะเป็น non linear ถูกไหมหน้าตาของม้าลาย ผมอาจจะพูดจาแปลกนิดนึงนะ แต่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ไอ้กล่องตัวเนี้ย i กับ j อ่ะผมโน้ตนิดนึง i กับ j อันนี้มันแค่หมายถึงว่าแบบ node i ไป node j เนาะ node i ตรง layer ที่ของเราไป node j อีกของอีก layer ถัดไปอะไรเงี้ย ฉะนั้น goal ของเราก็คือเราต้องการอัปเดต wij นะครับ such that เพื่อ perform task ของเราสองอันเนาะมีอะไรบ้างนะครับ มี regression นะครับ ก็มี classification ทีนี้ตัวเนี้ยผมเขียนมาเนี่ยคือจะถามว่าให้หรือให้ลองคิดกันว่า เวลาเราเขาเรียกว่าอะไรเราทำอะไรสำเร็จอะนะทำอะไรสำเร็จอย่างหนึ่งอะมันหมายความว่ายังไง คิดง่ายๆนะครับ สมมุติเราอยากหาเงินได้100 บาทนะครับ พอเราหาเงินปุ๊บนะไปเทรดคริปโตอะไรเงี้ย ถึง100 บาทปุ๊บเราก็บอกว่าเราสำเร็จแล้วถูกไหมแสดงว่ามันก็มีเขาเรียกว่ามันมีอยู่2 notion เนาะก็คือ เป้าหมายของเรานะครับ กับสิ่งที่เราเป็นอยู่เนาะมีเป้าหมายของเรากับสิ่งที่เราเป็นอยู่เนาะเป้าหมายอาจจะเป็น y อย่างเงี้ยเราเป็นอยู่ y hat ก็ได้ หรือจริงๆ y hat มันก็คือ prediction เนี่ยจากโมเดลเนาะ prediction จากโมเดล โอเค แล้วเราก็มาเทียบอะมีเทียบกับ y เงี้ยก็คืออันนี้ก็คือเป้าหมายเนาะ หรือ target ก็ได้ ส่วนใหญ่เขาก็จะเขียนคำว่า target variable กันนะครับ อันนี้แล้วแต่คน ทีเนี้ยเวลาจะคิดมี 2 อย่างเนาะมันก็แหม มันความสัมพันธ์ระหว่าง 2 อย่างอะ cost มันก็เลยมักจะนะ มักจะแปรผันตามกับ ค่าความแตกต่างอะ y ลบ y hat อะไรเงี้ยนะครับ เป็นฟังก์ชัน เป็น loss อะ ของเนี่ย หรือบางคนจะเขียน ว่ามัน depend on 2 ตัวนี้ก็ได้นะ